สวัสดีครับวิดีโอสาธิตการใช้งาน Infusion Pump Medrena รุ่น VP 50 Pro นะครับ เริ่มต้นใช้งานนะครับ เปิดเครื่องนะครับ กด on ค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วเครื่องจะถามว่าต้องการใช้ค่าการรักษารอบที่แล้วไหม ถ้าสมมติว่าต้องการใช้ต่อกด yes นะครับ ต้องการเคลียร์ค่าเดิมกด no เนาะ เคลียร์ค่าเดิมกด no นะครับ เครื่องจะเคลียร์ทั้งหมดนะครับ เป็นศูนย์หมดเลยครับ เริ่มต้นเปิดเครื่องมา เครื่องจะเข้าสู่โหมด rate mode อัตโนมัตินะครับ ก็คือใส่อัตราการไหลแล้วก็ volume แล้วก็สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวลองเริ่มจากใส่เซตก่อน เปิดประตูนะครับ เปิด clamp ขึ้น ยก clamp ขึ้น แล้วก็ใส่เซตนะครับ ใส่เซตเสร็จนะครับ กด volume ที่ต้องการให้นะครับ เช่น 500 rate 120 confirm นี่คือตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับ rate mode นะครับ ที่เหลือกด start ได้เลย ต้องการ start infusion pump กด yes นะครับ ดู drop ใน chamber นะครับว่า drop ลงปกติไหมครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ จะมีลูกศรแสดงสถานะการไหลของสารนะครับ volume ที่เราตั้ง 500 ก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ เวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมง 9 นาทีนะครับ volume ที่เข้าไปก็นับเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม stop bolus แล้วก็เมนูนะ ทีนี้ระหว่างการ run นะครับ เราสามารถ bolus ได้นะครับ กด bolus rate bolus rate 2,000 นะครับสมมติ volume นะ bolus ใส่ volume ที่ต้องการ bolus สมมติ 2 cc นะครับ กด confirm bolus rate 480 นะครับ ใช้เวลา 15 วิสตาร์ทนะครับ เครื่องก็ bolus ไปก่อน พอ bolus ครบตาม volume ที่เราตั้งก็จะสวิตช์เข้า rate เดิมอัตโนมัตินะครับ ครับสวิตช์เข้า rate เดิมอัตโนมัติ ระหว่างการให้นะครับก็จะมีตัวบาร์นะครับ แสดงสถานะการไหลว่าไหลเข้าสู่คนไข้อย่างปกติหรือเปล่า อันนี้ปกตินะครับ ไม่มีแรงต้านเลย เราตั้ง occlusion level อยู่ที่ 450 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ถ้ามีแรงต้านเกิน 450 มิลลิเมตรประหลอด ก็คือจะเตือน occlusion นะ มีการอุดกั้นในสายนะครับ อันนี้ไหลปกติ ถ้าไหลไม่ปกติบาร์นี้จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ มีบาร์ขึ้นอย่างนี้แสดงว่าไหลไม่ปกตินะครับ อาจจะมีการอุดกั้นเกิดขึ้น มีคอร์สหรือว่าคนไข้นอนทับสายนะครับ ให้ลองเช็คดูนะครับ นี่คือการใช้งานแบบ rate mode ปกตินะครับ หยุดการใช้งานกด stop นะครับ stop ได้ทั้งปุ่มแล้วก็ที่ทัชสกรีนหน้าจอนะครับ เลิกใช้งานเอาเซตออกนะครับ เอาเซตออก ปิดประตูนะครับ กด power off ได้เลย นี่คือการใช้งานแบบพื้นฐานนะครับ ขอบคุณครับ